ตะโทบสาปติคันทัพพานังอาภิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภโวธมานามหปลา สุติมันโตทุติมันโตวันวันโตยสติโนโมธมานาทังโส ทากินันเรสังราชาวิรุณโหตัปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภโวธมานามหปลา สุติมันโตทุติมันโตวันวันโตยสติโนโมธมานาทังโส กาเมจรูเปสิสิกรตติจันริโกวิมาเน มัสวะนกาโลอายัมภทันตา
ปรารถนาพระเดชพระคุณหลวงปู่สงเคราะห์พวกลูกหลานทั้งหลายต่อไปขอให้น้อมนึกถึง ทั้งหลายที่ท่านเคยมีชีวิตอยู่หลวงปู่ทั้งหลายตามรูปภาพที่อยู่บนโต๊ะบูชาทั้งหลาย
เอโอตามาเอเตกาการุณาคุณาจังละนังกาจามิตุติยัมปิพุทธังจาระนังกาจามิตุติยัมปิธัมมัง กาติยัมปิพุทธติยัมปิสังฆังนังเทวานังจตังตุตานิมานาลติเทวาจตามานุสาเวสุนิมานาลตินังเทวานังจตังตุตานังจตังตุตาปาริตาปังตุตาเวหปาราเทวา มนุสาเวสุเวหปารานังเทวานังจตังตุตาอปมานาปาเทวาจตามานุสาเวสุอปมานาภานังเทวานังจตังตุตาปาริตัง เทวาจตามานุสาเวสุอปมานาสุปานังเทวานังจตังตุตากิมหาเทวาจตามานุสาเวสุสุปากิมหานังเทวานังจตังสุตาเวหปาราเทวตาตตุโยอรหันตาตตุโย ทาพุติงจตุราเจติจาอาเสตมะกันเท ปะทะเจติยังอาหังวันตา สาปาโส วันตามิพันเตสาปังอาปาลาทังกามาตาเมปันเต ตังปุญญังสาวินาอนุโมทิตาปังสาวินากาตังปุญญังเมหังปังสาตุสาธุอนุโมทา
ขอบรรดาท่านทั้งหลายโจที่กุศลบุญราดาสีนี้กำหนดไว้ในใจ ว่าขอให้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหมด พระอรหันต์ทั้งหมดพรหมเทวดาทั้งหมดตลอดจนกระทั่งบรรดาบรมกษัตริย์ทั้งหลายที่มีพระคุณต่อพวกเรา และบรรดาท่านบรรพบุรุษทั้งหลายโปรดได้โมทนาความดีที่พวกเราทำนี้ และขอให้ดินแดนแห่งนี้คือประเทศไทยทั้งหมดจงเป็นสถานที่กำหนดพระพุทธศาสนาทรงอยู่ได้ครบ 5,000 ปี เพื่อบรรดาพวกเราทั้งหลายจะได้บำเพ็ญบารมีเพื่อพระนิพพานต่อไปอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายการตั้งใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทจงยังผลให้สำเร็จ ตอนนี้ก็เพราะอาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน
ห่มผ้าบูชาพระบรมธาตุทั้งสองพระองค์แล้ว ต่อไปนี้ เราก็จะได้ทำพิธี ถวายเครื่องราชกุกุภัณฑ์จำลอง โดยจะถวายท่านพระครูวิกรมสมาธิคุณเจ้าวาด วัดพระธาตุจอมกิตินี้เพื่อได้เก็บรักษาไว้เป็นสมบัติพุทธศาสนา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายเหนือเศียรเกล้า ด้วยเครื่องสักการะบูชา ทั้งหลายเหล่านี้ อันมีเครื่องราชกุกุตภัณฑ์จำลอง และช้างพลายประกายแก้วจำลอง ตลอดถึงผ้าห่มสบาย เครื่องบายสี ดอกไม้ธูปเทียนทอง และของหอมทั้งหลาย เครื่องประดับทองทิวต่างๆ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชา ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุขอย่างยิ่ง นั่นคือพระนิพพาน แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ ถวายพระมหาพิชัยมงกุฎ พระแสงขันชัยศรี ทางพระกรชัยพฤกษ์ พัดวารวิชนี พระแต้จามรี ฉลองพระบาทเชิงนอน เราจะได้ถวาย ทั้งหมดนี้เป็นพุทธบูชาเพื่อเราจะได้ เลิกละลากันสักทีที่สิ่งเหล่านี้ที่เราจะต้องมาเกิดเวียนว่ายตายเกิดกันอีก
และขอพระคุณเจ้าทั้งหมดโปรดเข้าสมาธิแผ่เมตตาจิตให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทและปวงชนชาวไทยทั้งหมดให้มีความร่มเย็นเป็นสุขและปลอดภัย จนกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะทำประทักษิณเสร็จ ในเวลาที่ทำประทักษิณอาตมาจะยืนอยู่ที่ด้านเจดีย์ด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็นำพระพุทธมนต์ปรนประพรมให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัท
อิติปิโสภควาอะระหัง มาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรม ลติสัทธาเทวมโนสานัง
เมื่อการบูชาแล้วก็ควรจะมีฉลองฉะนั้นต่อที่นี้ไปขอท่านทั้งหลายได้ตั้งใจจะฟ้อนฉลองก็เริ่มทำการได้แล้ว
ขอโมทนาคณะนักเรียน นะ ฟ้อนระบำชุดเชียงแสนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
อาราธนา